วันนี้มาพบปะพี่น้องเช่นเคยครับอยู่กลางคอกวัววันนี้ วันนี้มาพกงัวขึ้นจากคอกครับ มาพบกันอีกแล้วครับ จากวัวพันธุ์ไทยกระดุนนี่ หมู่บ้านแม่นเขามากล ขี่วัวหรือฝุ่นงัวนะครับฝุ่นคอกครับ เอาไปหลายรถอยู่ประมาณหาโหครับ วันนี้ก็เลยพายางมาเบิ่งครับ จะเป็นการลอดคอกลอดสุมเข้าไปอีกน้อยหนึ่ง วัวทั้งเบิดมียี่สิบกว่าตัว นะครับห้องสนั่นเลยครับ ตอนนี้วัวก็อยากออกจากคอกแล้วครับ ว่านกับมากลฝุ่นเนาะครับนี่ครับเป็นหลุมครับ เป็นสันนะครับ สันที่เหลือจากขุดไปหมู่บ้านนี่ครับ แล้วก็ขุดออกไปในแล้ว ปุ๋ยคอก ปุ๋ยธรรมชาติครับ เอาไปใส่นาครับ ปุ๋ยคอกปุ๋ยธรรมชาติต้องเอาไปใส่นา ห้องสนั่นเลยเลยเอายาวออกคอกแล้ว เดี๋ยวเวลา บ่ายสามตรง เพื่อจะไล่งัวออกไป ยืดแข้งยืดขา ค้างไว้นานมาเลยครับ เดี๋ยวงัวเป็นตะคริว ห้องหลายจนว่าไม่ได้ยินหรอก ด้านนี้ครับด้านนี้ครับ งัวแม่หลายตัวอยู่ เห็นว่าครับห้องไม้แล้วเอ้า เดินมาครับ ย่างมานี่หวังสิกินหญ้า เดี๋ยวบุมี วันนี้ยังไม่มีครับ ห้องสนั่นคอกแล้ว โอ้ย ทางด้านนู้นครับด้านหลังครับ ไปครับ ขอจบการถ่ายทำไว้เพียงเท่านี้ครับ โอ้ ชนอีกแล้วครับ นะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ยชนอีกแล้วครับ พี่ยะ บ๊ายบายครับ